ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะที่ช่องป๊อปคอร์นพาปั่นเนาะวันนี้ก็มาในเกม Candy Burst ของเรานะคะชอบเล่นเกมนี้เพราะว่ามันน่ารักฟุ้งฟิ้งดีอะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะจ๊ะแม่วันนี้ก็สำหรับคนแบบ งบน้อยทุนน้อยเอาแบบเกรียนๆเลยแล้วกันเนาะทุกคนเอาแบบเกรียนๆเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไป ที่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปกันสัก bet เท่าไหร่5 บาทก่อนไหม ไปที่5 บาทก่อนเลยนะทุกคนไปกันเลยนะจ๊ะที่ bet 5 บาทก่อนเลยนะ เกมนี้ก็น่าจะเล่นเป็นครั้งที่2ที่3นี่แหละทุกคนทุน99 บาทลืมบอก ทุน99 บาทเอาสิ จะหมดตัวหรือเปล่า แบบไม่มีอะไรทำอ่ะทุกคนแบบเกรียนๆปะ99 บาท ทุน99 บาทเอาสิทุนไม่ถึง100นะทุกคนสำหรับใครที่งบน้อยทุนน้อยนะจ๊ะบอกเลยนะจ๊ะแม่ บอกเลย ไปกันต่อนะครับ ก็ยังงงๆอยู่กับเกมนี้ยังไม่รู้เรื่องรู้ราว นี่ไง เริ่มไหลแล้วปะเริ่มไหลแล้วปะทุกคนโอ้โหสวยครับ ไปกันต่อครับทุกคนมันจะระเบิดปะ นี่ไง คูณ2ไปโอ้ทุกคนระเบิดแล้วก็คูณ2ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ยังไหลต่อจ้ะแม่ โอ้โหทุกคนไหลยาวมาก ไหลยาวมากเอาจริง โอ้โหรับไปจุกๆรางวัลเมกะ186 บาททุกคน bet 5 บาทนะสำหรับ bet 5 บาทก็แตกนอกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน นี่ไงเหมือนเดิมเลยนะคะคลิปนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคนสำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดด้วยนะจ๊ะแต่ใครที่อยากจะแตกนางเหมือนเรา ตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเขามีกิจกรรมดีๆให้ทุกคนเล่นรับเครดิตฟรีอะไรต่างๆมากมายเยอะแยะมากมายเลยทุกคนไปตามได้นะคะที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ทุกคนลุ้น scatter ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยรับไปอีกเท่าไหร่115 บาททุกคน bet 5 บาทนะเอาจริง bet 5 บาทนะแม่ นี่ bet 5 บาททุน99เอาสิทุน99อย่าเดือว่าไม่ได้นะทุนน้อยก็แตกหนักเหมือนกันนะแม่ ทุนน้อยก็แตกหนักนะสิ ทุน5บาทอย่างเงี้ยทุกคนอยากได้คอนเทนต์แบบทุน5บาทปะ <laughs> เนาะ ได้อยู่นะแม่ ระเบิดปะ คูณ2อีกแล้วแม่ จุกๆ60บาท นี่ไง ลุ้นหมี่ไปดิ ลุ้น scatter ไปดิ ทุกคน458บาทแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเพิ่ม bet แล้วนะ ชอบความอลังการ ชอบความอลังการนะทุกคน143บาท ชอบความอลังการ400กว่าบาทแล้วทุน99เกินไปปะเอาจริง เอาสิเอาสิเอาสิ นี่ไงชอบความอลังการเดี๋ยวเรามาเพิ่ม bet กันเลยดีกว่ามันไม่ทันใจเวอร์ ทุกคนไปสัก bet 30แล้วกัน ไป bet 30ก่อนเลยแล้วกันชอบความอลังการอะทุกคน ชอบความเวอร์วังอลังการ ก็ถึงเราจะเสียเราก็ไม่เสียดายนะทุกคนเพราะว่าทุนวันนี้เราแค่เท่าไหร่99บาท ถ้าจะไม่แตกก็ไม่เสียใจเอาสิ เอาทำไมหายไปงั้นล่ะ ทำไมหายไปงั้นล่ะทุน3 bet 30ทำไมหายไปงั้นล่ะ ทำไม bet 30เป็นงั้นล่ะแม่ ไหลไป เมื่อกี้ bet 30เหลือ200ทุกคนเห็นปะ ไหลไปอีก แต่ scatter ยังไม่เข้านะแม่ แต่ก็แต่งนอกเขาไหลดีมาก ทุกคนดูดิ มันจะแต่งไงอ่ะอ๋อมันแต่งงี้ เอาสิแต่งอีกเนี่ยเขาไหลแบบไม่หยุดเอาจริง600แตกไปแล้ว600จุกๆเอาสิ แตกไปเลยจุกๆ600นะแม่ แตกไปแล้วจุกๆ600อ่ะ แตกไปแล้วจุกๆ600นะทุกคน เดี๋ยวเราเพิ่ม bet กันเลยดีกว่าทุกคนเรามีถึง 1,500 แล้วนะ เรามีทุนถึง 1,500 แล้วเดี๋ยวเราจะไปแบบจุกๆเลยดีกว่าชอบความอลังการเนาะ เอาสิแม่ มาอีกแล้วแม่ลุ้นน้องหมีนะน้องหมีต้องมาแล้วนะจังหวะนี้โอ้โหน้องหมียังไม่มานะ น้องหมียังไม่มานะทุกคนแต่จุก แตกนอกจุกจริง 1,488 ทุกคนไปเลยดีกว่า มาละได้กินความปังละ ได้กินความปังละไปที่ bet 100 บาทเลยดีกว่า ไปที่ bet 100เลยดีกว่า แต่ว่า น้อง scatter ยังไม่นี่ scatter ยังไม่มา น้อง scatter ของเรายังไม่มาเลยจ้ะแม่ เรียบร้อย เมื่อกี้ลืมดูนะคนมาตอนไหนอะ เห็นแต่น้องไหล ไอ้เหี้ย โอ้โหแม่ โอ้โหรับไปจุกๆ 4,500 บาท bet 100มาสิ ทุกคนถ้าแตกก็คือไม่ไปต่อนะ เข้าครั้งเดียวนะ เข้าครั้งเดียวนะแม่ขอจุกๆขอจุกๆขอจุกๆไปเลยดิ ขอจุกๆไปเลยดิ ใครอยากจะตามนะคะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะด่วนๆแต่ไม่แนะนำนะคะสำหรับเด็กที่อายุยังไม่ถึง18 ปีด้วยนะจ๊ะใครอยากจะแตกนักแตกเต็มเหมือนเราก็ตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลย ทุกคนเอาสิ เขาแตกจุกนะเขาแตกจุกนะเอาดี ใครจะไปเชื่อแล้วว่าทุน99อ่ะแม่ก็99จริงๆนะ <laughs> ก็เพิ่ม bet ลด bet ให้ดูอยู่ วันนี้เหงาๆนะทุกคนก็เลยอยากมีเพื่อนนะทุกคนมาเล่นกับทุกคน เดี๋ยวจบหมุนฟรีนี้ก็จะไปแล้วนะทุกคน นี่ไงเขาไหลไม่หยุดนะแม่ แตกอีกโอ้โหคูณ2ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยมันต้องขึ้นมันต้องคูณ10อะทุกคนมันจะปังมาก เคยแตกคูณ10แบบตกใจไหม อยู่ดีๆแบบตัวคูณ10มันเด้งขึ้นอะแบบตกใจเวอร์นี่ไงไหลต่อ ยังไหลต่อนะทุกคนเกมนี้มันไหลดีมากนะเอาจริง เกมนี้มันไหลดีมากนะ นี่ไงดูดิ เหลืออีก2หมุนเท่านั้นเอง ครั้งสุดท้ายแล้วนะแม่ โอ้โห แตกไปเท่าไหร่จ๊ะ 7,090 บาทนะทุกคนจุกอยู่นะทุน 99 ทุกคลิปหน้าเกมหน้าอยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนทุน 99 แตก 13,000 ใครอยากจะตามได้เลยเด้อ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย